อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่กิน เจ้าเด็กซนนี้มาจากไหนกัน โผล่มานี้ได้อย่างไร ชาวสายฝนเจียนคลุ้มคลั่งแล้วนี่ยังมีกฎแห่งสวรรค์อยู่หรือไม่นี่มันหายนะร่วงจากสวรรค์จริงๆเลย นี่ช่างไร้คุณธรรมนักทะยานลงมาจากฟากฟ้าได้อย่างไร กระแทกลงไปเช่นนี้ยังจะเหลืออะไรอีก น้ำทิพย์ต้องตื่นตระหนกจนหนีเตลิดเป็นแน่ ชาวสายฝนแทบร่ำไห้แล้วของเหลววิเศษนี้มิได้มีไว้กินแต่อย่างใด ใช้เป็นส่วนผสมของยาและยังสามารถนำมาหลอมอาวุธล้ำค่าถึงแม้เจ้าจะอยากดื่มก็ดื่มเถิด แต่กระแทกลงมาเช่นนี้ได้อย่างไร น้ำทิพย์ชำระล้างใบหน้ามอมแมมของเจ้าตัวเล็กจนสะอาดหมดจด พวกเขามองปราดเดียวก็รู้ทันทีว่าเขาเป็นใคร ไฟโทสะสุมเต็มทรวงความโกรธท่วมท้นท้องฟ้า ปอดแทบจะระเบิดแล้ว นี่เจ้า ชาวสายฝนเดือดดาลจนควันออกจากทวารทั้งเจ็ด ร่างกายแทบลุกเป็นไฟ พวกเขาลำบากยากเข็นทุ่มเทพลังกายและใจแม้แต่หลักธรรมแห่งเทพเจ้าสายฝนก็สูญสิ้น เดิมจะสำเร็จอยู่ล้อมรอบปรากฏว่ามีเด็กเวรคนหนึ่งกระโจนลงจากฟ้าสูงทำให้น้ำทิพย์ตื่นตระหนก เผ่าสายฝนจำต้องยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่มิใช่ภาพลวงตา เด็กเหลือขอคนนี้แหวกไว้อยู่ภายในละอองน้ำไม่ขาดสาย เขาเกลือกกลิ้งอยู่ข้างในสามารถกลืนกินได้อย่างเต็มที่ ชาวสายฝนร้องโหยหวนนี่เจ็บปวดยิ่งกว่าคว้านเนื้อของพวกเขาเสียอีก พวกเขารู้ว่าจบสิ้นแล้ว น้ำทิพย์อยู่มิได้แล้ว ฆ่ามัน ไม่รีบชิงน้ำทิพย์อย่าให้มันหนีไปได้ นี่เป็นสองเสียงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บ่งบอกว่าเผ่าสายฝนมีความเห็นสองอย่าง หนึ่งคือโมโหจนคลั่งแล้วไม่สนใจไม่แยแส พุ่งโจมตีเจ้าตัวเล็กหมายทำให้เขากลายเป็นซากเนื้อเละ อีกหนึ่งยังไม่สูญเสียสติสัมปชัญญะ เตรียมการแย่งชิงของเหลววิเศษบางส่วนก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงมิให้มันหลบหนีหายไปกลางทะเลทราย สุดท้ายก็มิได้อะไรเลย แม้คนเหล่านี้จะเห็นต่างกัน แต่กลับเคลื่อนไหวพร้อมกันบ้าง มุ่งตัดคอเจ้าตัวเล็กบ้างก็นำภาชนะออกมาเพื่อบรรจุน้ำ ตูม ที่แห่งนี้อีกทึกครึกโครมอักขระนานาชนิดลอยล่องแผ่เต็มท้องฟ้าอย่างแน่นขนาด น้ำทิพย์ย่อมตื่นตระหนกเป็นเวลานานแล้ว กระเสือกกระสนอย่างรุนแรงหมายหลบหนีไปจากหม้อหยก หยุดเวลา เจ้าตัวเล็กตะโกนเขานำไข่มุกออกมาแสงมงคลไหลเวียน กลายเป็นม่านแสงสกัด ขัดขวางการโจมตีของอักขระ อีกทั้งยังหยุดยั้งการดิ้นรนของน้ำทิพย์ชั่วคราว ชาวสายฝนทั้งตกใจและโกรธแค้นการโจมตีของพวกเขาล้มเหลว อักขระถูกขัดขวางยากจะทลายม่านแสงนั่น นี่มันของล้ำค่าแบบไหนกัน ไข่มุกหยุดเวลา อี้เหวินเฉิงคำรามด้วยความโกรธ เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ อีกฝ่ายน้ำของล้ำค่าวิเศษเช่นนี้ออกมาในช่วงเวลาวิกฤตเยี่ยงนี้ ทำให้พวกเขาหมดปัญญาสู้กระวนกระวายดั่งไฟแผ่เผา ขัดเกลาจากชิ้นส่วนของไข่มุกหยุดเวลาบรรพกาล เร็วเข้าพวกเราจู่โจมพร้อมกันคงสามารถทลายได้ พวกเขาร้องตะโกน คนทั้งหลายออกแรงพร้อมกัน อักขระนานาผนึกกำลังกระแทกม่านแสงอย่างดุดัน ใช้พลังกายและอาวุธฟาดลงไป มิเช่นนั้น อักขระส่องแสงทั้งหลายจะถูกรบกวนอาจถูกหยุดยั้งไว้ อี้คุนออกคำสั่งกับลูกศิษย์อัจฉริยะเหล่านั้น อาวุธหลากหลายชนิดรอบๆหม้อหยกส่องแสงพร้อมกันพุ่งกระแทกเข้ามาพร้อมเพรียงกัน เสียงดังครืนครั่นราวกับกำลังตีเหล็กสะเทือนจนหูดังวิ่งวิ่ง เจ้าตัวเล็กมือกำไข่มุกหยุดเวลากลืนอึกอึกอยู่ตรงนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน มุกหยุดเวลาในมือของเขาเป็นอาวุธประหลาดที่เซียวเทียนนำมาเพื่อหยุดน้ำทิพย์ป้องกันมิให้มันหลบหนี เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเพียงชิ้นส่วนแหลกเหลว อักขระภายในเสียหายอยู่มากโข บัดนี้สำแดงกำลังได้เพียงน้อยนิดไม่สามารถหยุดยั้งได้อย่างสิ้นเชิง อย่านะ เจ้าตัวเล็กร้องลั่นแม้เขายังคงกลืนคำใหญ่อยู่ แต่น้ำทิพย์มีวิญญาณกลับพุ่งออกจากจมูกเขาเสียอย่างนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดื่มเข้าไปของเหลววิเศษเหล่านี้จะไหลย้อน พยายามหนีออกไปข้างนอก หนสุดท้ายใบหูและในตาของเขาส่องแสง น้ำทิพย์กลายเป็นพลังปราณกระจายตัวออกไปอย่างไม่ยอมสิโรราบ กระทั่งรูขุมขนก็มีแสงสว่างเล็ดรอดออกมา กลายเป็นลมปราณแล้ว เจ้าตัวเล็กปวดหัวปลุกอักขระลึกลับเหล่านั้นที่บันทึกอยู่ในการหยั่งรู้ดั้งเดิม ทำการขัดเกลา เขาปิดรูขุมขนผนึกทวารทั้งเจ็ดเหลือเพียงปากที่กลืนคำใหญ่ อึก อึก เจ้าตัวเล็กพยายามดื่มน้ำทิพย์อยากพุ่งออกมาจากปากเขาอย่างสุดชีวิต ทั้งสองต่อสู้ แต่สุดท้ายก็กลืนน้ำลงท้องไปจำนวนมาก ชาวสายฝนคลุ้มคลั่งเจ้าเด็กคนนี้ต่ำช้าเลวทรามนัก นี่เป็นสิ่งที่ใช้สำหรับการสกัดยาและหลอมอาวุธ เจ้าพลีพลามเข้ามาแก่งแย่งไม่ถามเหตุถามผลเพื่ออะไร ต้านทานไว้ได้หรือ ทลายมันซะสังหารมัน กลุ่มคนบันดาลโทสะ เปิดสิ ฝูงชานกวัดแกว่งอาวุธ ใช้เคล็ดวิชาล้ำค่าแต่ก็ไม่สามารถทำลายม่านแสงได้ โอยใยข้าปวดท้องเล่า กลางน้ำทิพย์เจ้าตัวเล็กที่กำลังแหวกว่ายเงยหน้าขึ้น ดวงตากลิงไปกลิ้งมา ไอเด็กเวรเจ้าดื่มเข้าไปอีกร่างกายจะต้องแตกเข้าสักวัน อี้คุนกระทืบเท้าสาปแช่ง เจ้าตัวเล็กกระพริบตาปริบๆในเมื่อเป็นของเหลววิเศษ อีกทั้งยังนำไปเป็นส่วนผสมของยาวิเศษได้ กลืนกินเช่นนี้คงมิใช่ปัญหาใหญ่หรอกกระมัง เขาเริ่มกลืนอึกๆอีกครั้ง หยุดดื่มได้แล้ว มันต้องสกัดจึงจะเกิดผลเจ้ากลืนเข้าไปตั้งกี่ชั่งแล้ว ในกลุ่มคนมีคนจะร้องไห้แล้วนี่มันสิ้นเปลืองเกินไปแล้ว เจ้าตัวเล็กหาได้สนใจปิดจมูกหูรูขุมขนกลืนอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจนท้องพองขึ้น วิ่ง มุกหยุดเวลาหม่นแสงสูญสิ้นประสิทธิภาพทันที เจ้าตัวเล็กรู้ว่าไม่มีเวลาแล้ว เร่งนำไหหยกออกมากรอกน้ำทิพย์ให้เต็มอย่างรวดเร็ว จากนั้นใส่มุกหยุดเวลาลงไป เขาเสกกรรไกรกระดูกสีทอง ตัดหม้อหยกดังแควก ถีบกระเด็นออกไปในหนึ่งฝ่าเท้า ชาวสายฝนบ้าคลั่งไปแล้ว คนกลุ่มหนึ่งกระโจนไปข้างหน้าเพื่อเก็บของเหลววิเศษ น่าเสียดายน้ำทิพย์ที่หลุดรอดออกมาได้กลายเป็นไอหมอก พุ่งผ่านกายของพวกเขาไปเริ่มหลบหนีอย่างบ้าระห่ำ ไล่ตามไป กลุ่มคนตะโกนลั่นมีคนลงมือกับเจ้าตัวเล็กหมายตัดคอเขาเสีย มีคนใช้ภาชนะเก็บไอหมอกเพื่อให้ได้มา ซึ่งของเหลววิเศษบางส่วน ที่นี่ชุลมุนวุ่นวายสิ้นดี เจ้าตัวเล็กลงมือโดยอาศัยความวุ่นวาย เผชิญหน้ากับอาวุธล้ำค่าที่ลอยมา เขากระทืบเท้าลงไปพึ่งพาพละกำลังทะยานขึ้นฟ้า เจ้าหนีไม่รอดแน่ ชาวสายฝนในตาแดงก่ำ เจ้าตัวเล็กกระโจนลงมาจากฟากฟ้า กระแทกความฝันอันรุ่งโรจน์ของพวกเขาจนแหลกลาน ทำให้ความหวังจะพุ่งทะยานฟ้าของชนเผ่านี้หล่นร่วงจากสวงสวรรค์ตกลงไปยังขุมนรก ความแค้นนี้ใหญ่หลวงนักสังหารเขาสิบหนก็ไม่พอ ดูสิเจ้าจะบินหนีไปได้อีกหรือ ชาวสายฝนคำรามอย่างโกรธแค้น ร่ายเคล็ดวิชาล้ำค่าบดบังสี่ทิศ ทั้งยังมีคนย่ำบนอาวุธล้ำค่า ลอยตัวขึ้นสู่ชั้นฟ้าไล่ล่าตามไปสังหาร บินไปแล้วแม่งบินหนีไปจริงๆ ชาวสายฝนร้องลั่นดวงตาแทบถลนออกมานกยักษ์สีแดงตัวหนึ่งบินมาอย่างสง่าผ่าเผย กระพือปีกอันงดงามรับตัวเจ้าตัวเล็กไว้ หันหลังด้วยท่วงท่างดงามและมีเสน่ห์ปลายตามองค์มาด้านหลังแล้วหัวเราะหนีไปแล้ว อี้เหวินเฉิงอี้คุณหน้าดำจนม่วงนกแดงยักษ์หน้าชังตัวนั้นอีกแล้วหรือ ก่อนหน้านี้ที่พวกเขาไล่ตามเจ้าตัวเล็กไม่ทัน มีได้บอกกล่าวกับชาวสายฝนผู้อื่นล้วนไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนกตัวนี้ สังหารเขาข้าต้องสังหารเขาให้ได้ ชาวสายฝนร้องคร่ำครวญหลั่งน้ำตาแห่งความขมขื่นทุกอย่างว่างเปล่าตื่นตระหนกก็ไม่สามารถเรียกหาได้อีก หายลับไปในดินพร้อมกับเถาวัลย์วิเศษนั่นหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่มันทุกข์ทรมานยิ่งกว่าสังหารพวกเขาเสียอีก ความหวังจะพุ่งทะยานฟ้าแห่งชนเผ่า ถูกเจ้าเด็กเหลือขอทำลายโดยสิ้นเชิง คนกลุ่มนี้คับแค้นเจียนบ้าแล้ว ถึงขั้นนำเอาหลักธรรมแห่งเทพเจ้ามาด้วย เดิมคิดว่าคงประสบผลสำเร็จ ปรากฏว่าเด็กเวรหน้าชังคนนี้บุกทะลวงเข้ามา ทำลายทุกสิ่งอย่าง ผู้อื่นอย่างแท้จริงนี่มันเป็นการตัดชุดแต่งงานแก เกลียดนัก อี้เหวินเฉิงและอี้คุนเขียดแค้น จนสั่นสะท้านไปทั้งกาย รูจมูกพ่นควันขาวหูพ่นไฟดวงตามีดาวผุด รู้สึกเหมือนกับวัวคลั่งบรรพกาลตัวหนึ่งย่างกรายเข้ามาในสมองแทบจะเป็นลมหมดสติไป สุดท้ายเขาโซซัสโซเซเสกอาวุธล้ำค่าเริ่มไล่ตามไปสังหาร ได้มาแล้วหรือ นกแดงยักษ์บรรทุกเจ้าตัวเล็กดวงตา ฉายแวว อกุศลจ้องหายในมือของเจ้าตัวเล็ก วูเพียงเจ้าตัวเล็กเปิดปากแสงสว่างก็สาดออกมาน้ำทิพย์หนีออกมา สวรรค์เจ้าดื่มไปเท่าใดจึงคล้ายคลึงค่าเช่นนี้พ่นไฟได้แล้วหรือ นกแดงยักษ์อุทาน เจ้าตัวเล็กถอนขนของมันออกมาเป็นกอบเป็นกำมาพร้อมกับเลือดบางส่วน จากนั้นรีบละเลงลงบนใบหน้าของตนอย่างรวดเร็ว แล้วทำการเปลี่ยนแปลงบางส่วน นกแดงยักษ์กรีดร้อง เจ้าจะทำอะไร ไม่มีอะไรอย่าบ่นนา นกแดงยักษ์หันไปมองเขาแวบหนึ่ง พลันเดือดดาลอย่างที่สุด ที่แท้ก็เพื่อซ่อนโฉมหน้าแท้จริงของตน จึงถอนขนเอาเลือดจากตัวของมัน เจ้าเด็กบ้านี่ช่างน่าชิงชังยิ่งนัก ไม่นานนักพวกเขาพุ่งไปหาชายชุดเงิน เซียวเทียนกระโดดขึ้นบนหลังปักษาเช่นเดียวกัน จ้องมองไหหยกในมือของเจ้าตัวเล็กด้วยความตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบมิได้ สำเร็จแล้วหรือ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย สำเร็จแล้ว เมื่อเจ้าตัวเล็กพูดปากก็เริ่มพ่นแสงมงคล ใหญ่เจ้าจึงกลืนของเหลววิเศษเช่นนั้นเล่า เซียวเทียนตกตะลึงจนอ้าปากค้าง สิ่งนี้เป็นวัตถุวิเศษแต่กินได้หรือ เจ้าตัวเล็กปิดปากตัวเองแน่นพึมพำว่านำมาเป็นส่วนผสมของยาได้มิใช่หรือ ข้าคิดว่ากินได้ช่วยข้าคิดหาวิธีหน่อย เพียงเปิดปากก็พ่นน้ำทิพย์สิ้นเปลืองยิ่งนัก น่าละอายนักสิ้นเปลืองอย่างสุดแสน นกแดงยักษ์เย้ยหยัน ขณะเดียวกันก็ริษยาอย่างที่สุดหันกลับมาพูดว่า เช่นนั้นเจ้าก็พ่นน้ำทิพย์ออกมาเถิด ข้าช่วยเจ้าสกัดไม่ขยะแขยงเจ้าด้วย ไสหัวไปให้พ้น เจ้าตัวเล็กกระจายแสงสว่างเต็มปาก พูดประโยคนี้จบก็มิกล้าปริปาก ทำแก้มพองลม ถลึงตาโต้ อับจนหนทางอย่างแท้จริง ชายชุดเงินหมดคำพูดคนรู้ใจคนนี้ชั่วร้ายอยู่ไม่น้อยยายจึงทำเรื่องพรรค์นี้ได้พบเห็นได้น้อยยิ่งนัก หาที่ให้เจ้าค่อยๆขัดเกลาก่อน มิเช่นนั้นอาจเกิดปัญหาใหญ่ได้ เซียวเทียนกังวลเล็กน้อย เจ้าตัวเล็กปิดปากแน่นไม่กล้าพูดกล้าเจรจา พวกเขาพุ่งออกไปไกลอย่างรวดเร็วออกจากทะเลทราย เข้าสู่ใจกลางเทือกเขาดึกดำบรรพ์อันกว้างใหญ่ เมื่อทะยานลงเขาวิเศษลูกหนึ่ง เซียวเทียน ถอนหายใจแล้ว พูดว่า สหายเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าหาว่าข้าว่าเจ้าเลยไม่ควรทุ่มเท เพียงนี้แม้น้ำทิพย์จะดี แต่ก็ไม่สามารถใช้ท้องมาบรรจุได้ เจ้าไม่เข้าใจโลกของเด็กอำมหิตหรอก นกแดงยักษ์กล่าว ไสหัวไป เจ้าตัวเล็กถีบเขาปาก เริ่มพ่นแสงสว่างอีกครั้ง นกแดงยักษ์เดินตามหลังเขาต้อยๆอย่างไม่ฉุนเฉียว เพ่งมองไหใบนั้นไม่หยุดแล้วบ่นพึมพำว่า ข้าจะดูว่าหลังจากเจ้าเด็กอำมหิตคนนี้ดื่มน้ำวิเศษไปแล้ว จะเกิดปัญหาหรือไม่ หากไม่มีปัญหาแล้วก็กูจะใช้ท้องมาบรรจุมันด้วย เจ้าตัวเล็กนั่งขัดสมาธิเริ่มทำการสกัดมัน เขาขมวดคิ้วในใจพร่ำบ่นว่าคงมิได้กินจนเกิดปัญหาหรอกใช่ไหม ตำราโบราณมีการบันทึกของเหลววิเศษ เช่น นี้สามารถสกัดยาวิเศษ ยายกลืนลงท้อง แล้วยังวิ่งออกมาข้างนอกได้ เขาหน้าบูดหน้าเบี้ยวสับสนอย่างมาก ตอนนี้ไม่สามารถอ้าปากพูดจาได้แล้ว กินซะกินซะ กินมันให้หมด เขาเม้มปากสนิทพึมพำอย่างสลืมสลือ อำมหิตนัก นกแดงยักษ์กล่าว ชายชุดเงินเห็นท่าทางของเขาก็อยากจะหัวเราะเสียงดัง แต่ก็อดกลั้นไว้ได้ เขาคิดว่าลักษณะการทำงานของคนรู้ใจผิดมนุษย์มนา ลักษณะเช่นนี้ราวกับเคยพบเห็นมาก่อน แต่เซียวเทียนก็ไม่คิดมาก เพราะเขาอุ้มไหหยกไว้ด้วยความตื่นเต้น ทิ้งเรื่องราวอื่นๆไว้ข้างหลังอย่างรวดเร็ว